ก็ สวัสดีครับ ผม โปรแกรมเมอร์นะฮะ ก็คือเป็น ผู้พัฒนาเว็บไซต์นะครับ ก็ วันนี้ได้แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ก็อยากให้ทุกท่าน หลายๆท่านนะครับ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเว็บไซต์นะครับ ก็ คือตอนนี้เว็บไซต์เนี่ย เป็นที่นิยมของ ทุกวัยนะครับ ก็คือว่า หลายๆคนก็พยายามที่จะหาวิธีสรรสร้างเว็บไซต์ ที่สวยแล้วก็ดูดีใช่ไหมครับ คราวนี้ผมก็จะบันทึกตัวการสร้างเว็บไซต์ ให้ท่านได้ชมกันนะครับ ก็คือตัว Joomla นะครับ ก็ ตัวผมเองนะไม่ถนัดหรอก Joomla ผมจะถนัดพวก เขียนโปรแกรม พี เอช พี มากกว่า แต่คราวนี้เนื่องจากตัว พี เอช พี นั้น เราต้องเขียนเองทั้งหมดนะครับ ก็เลยทำให้หลายๆท่านไม่สะดวกในการที่จะพัฒนาเว็บไซต์นะครับ ผมก็เลยลองเอ่อลองยกตัว Joomla ที่เป็น ซี เอ็ม เอส นะครับ ซึ่งเอ่อ มันจะช่วยเราพัฒนาเว็บไซต์ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ ไม่แน่บางทีวันเดียวอาจจะเสร็จก็ได้ ซึ่งตัว พี เอช พี นั้นถ้าเราเขียนเองเนี่ย ไม่มีทางที่จะเสร็จได้นะครับ ก็ ฝากทุกท่านด้วยแล้วกันครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ ก็คือ สามารถที่จะลงชื่อ ผ่าน เฟซบุ๊กของผมได้เลยนะครับ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สุทิน นะครับ ก็ ก็เป็นช่องทางทางอีกช่องทางหนึ่งที่เราจะจะติดต่อกันได้นะครับ ก็ ขอให้ท่านสนุกกับการสร้างเว็บไซต์นะครับ สวัสดีครับ